2 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ในที่สุด Seven Knights ก็2 ปีแล้วสินะ มาพร้อมกับตัวละครใหม่ น้องยอนนั่นเอง ไม่ใช่ตัวนี้นะ แต่เป็นยอนอีกร่างนะ นี่ ผู้อยู่เหนือแห่งมิติเวลายอนฮี ไหนขอดูซิแอนิเมชันเป็นไง ยังไม่ได้ดูเลย
私はただ次元の乱れを正すだけよ。
ระเบิดดาวทิ้งเหมือนเดิมนะ มา แล้วก็มีส่วนของกิจกรรมจัปปิ้ง ก็เล่นตามไม่ครบกำหนดก็จะรางวัลตามนี้ อันนี้ของผู้เล่นเก่านะ มี500หินเทพ หินสมดุล เลือกอัญมณีตำนานบวกได้ด้วยเหรอ นะ เลือกเลยเหรอ แล้วเลือกได้ห้าอย่าง และสุดท้ายก็ปลดล็อก ตัวแดงบวกให้ถึงขั้น50แต่สำหรับผมก็มันเกิน50แล้ว <laughs> แต่กิจกรรมนี้ก็มีพวกเอส มีเคลียร์อ่ะ ก็ไปดูกันเลยแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ไม่น่าจะยากจนเกินไป แจกวันแรกได้เอสด้วยเฮ้ยดีว่ะ แล้วก็ชำระเงินครั้งแรกสำหรับคนเติมเงิน ก็เอาไปเลย แดงบวก1ตัวกับ ไบเดสตัวแดงเฉยๆ มา ว้า อีเวนต์ด้วยเหรอ
自分の運命が気になります。
มีอีเวนต์อะไรครับ ดูสิ ยังไม่ได้อ่านแพทเลย อ่ะ แต่ที่แน่ๆ กดจนฮีแหละ กดถูกนะ ไป มา ตัวอะไรอ่ะ ไอรีน โอเค ข้าม ไปต่อไปต่อ เอาอะไรเนี่ยต่อไป ไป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  ไป อะไรนี่อะไรเนี่ย3 มา ขอทำมา เชิญว่ะ
静寂の中に
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดพอแล้วพอแล้ว
真の強さが隠されているのです。
โอเค รีบมาหน่อยไม่ได้ไหม อ๋อ4 5 7 5 700ไม่ได้นะ จะโอเคจะสูงแต่ไม่ได้ ไม่ใช่ ใช่ใช่ไม่ใช่ใช่นะ มา ไป ข่าวนี้แหละ 45% มา ไอ้สปีเก้มืออีกแล้ว โอ้โหทำไมต้องเป็นหน้าแกวะทำไมต้องเป็นหน้าสปีกี้ฮะ ไม่เข้าใจจริงเลย ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้ แก่นผันแปรด้วยนะ แล้วก็มีคานิวาลด้วยว่ะเอาเนี่ยได้เลยไหมใช้รูปที่ตามกำหนด ไม่มีอะไรอ่ะ 15,000 ก็พอแล้วคานิวาลได้เป็นรูบี้ทั้งหมดเลย มีแต่รูบี้รูบี้รูบี้เต็มไปหมด คือน่าจะ4/5แหละ แต่ไม่รู้ว่าโอกาสได้จะมีเยอะหรือเปล่าก็ อีกทีดิ
自分の運命が気になりますか？
เรื่อยๆมา เฮ้ย มึงอีกแล้ว ไอ้สป โอ้ยสปีเก้ ทำแบบนี้ทำไมอ่ะทำไมต้องเป็นหน้าเองวะไม่เข้าใจจริงเลย <laughs> งั้นน่าจะรออีก สุดสัปดาห์แล้วมันกว่าจะได้โอเค ก็หวังว่าหลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาสักพักก็ วันนี้วันอาทิตย์ วันพุธ4 วันมา น่าจะพอให้เปิดได้แล้วล่ะไป อีกนิดเดียวเท่านั้นนะ ขอเหอะ 70% อ่ะนะ ออกมาได้แล้ว 70% แล้วนะเว้ยขอละ
그 누구 하나.
โอ้70ยังเกลือ เต็มตู้ไอ้ มาวิดีโอเลยเหรอวะ เข้าไปฟาร์มต่อก็ได้วะ5 เต็ม 5เหรอ วันนี้เป็นวัน คือวันพุธก็ที่หนึ่งแล้วนี่หว่า หมดเรี่ยวแรงหมดกระจิตกระใจในการกดอะ คือ 70% ไม่ออก เหลือเชื่อจริงเลย81หมดเรี่ยวแรงอะ แบบ ไร้เรี่ยวแรงกดกาชา 136 138 139 140 เป็นบ้าไปเลยเอ้ย คือยอนฮี ขั้น5เต็ม70ไม่ออก45ไม่ออก ออก100เปอร์ ครับ ก็มาจนสุดปลายทางละถ้าใครมีเกลือ แบบเต็มแบบนี้ก็ครั้งแรกนะครั้งแรกที่เกลือเต็มแบบนี้บอกผมหน่อยแล้วกันนะจะได้มีเพื่อน แต่สงสัยไม่น่ามีแล้วมันได้จะได้70กว่าแล้วใช่ไหมเด้อโอเค มาเลยจ้ะ ไม่รู้สึกถึงความดีใจเลยเลย ป่ะ
さあ、選択の時よ。
ถึงคราวต้องเลือกแล้ว
次元の存在が崩壊した秩序を正さないとね。
ต้องแก้ไขกฎระเบียบ ที่สิ่งมีชีวิตในมิติ ทำมัน ใช่ไหม
私はただ次元の乱れを正すだけよ。
ผู้อยู่เหนือแอมิติเวลายันฮีเฮ เอ จะเลือกทางไหนในพีนี้ เอาคุยกันไปนี่ดีกว่า ฉันชอบที่อยู่ได้กับทุกคนเลยแค่ เรลูกี้วานนีโอเชเฉยๆจะไม่ยอมเสียใครไปทั้งนั้นแค่ เข้าใจแล้วล่ะ ว่าแต่ตัวเองพูดว่าอะไร
私も役に立つはずだよ。
はあ、
อย่ามารบกวนฉัน
私を煩わせないで。
ไม่มีคุยกับเดลโลหน่อยหรอ ไม่มีวะ มีแค่พีเน่คนเดียวหรือเปล่า ขอดูหน่อย อ๋อเรน
私に任せて。
อ้าว ไงเป็นไงล่ะ ไม่น่ามีแล้วมั้ง โอเค ก็ได้ยอนฮีมาแล้วครับ ดีใจมากๆ ไอ้ 5/5 เหลือเชื่อเกลือกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะ โอเค ก็หวังว่าอย่าให้เป็นแบบผมแล้วกันนะ ผมว่าไม่มีใครน่าจะเป็นแบบผมเท่าไหร่หรอก โอเค เท่านี้แหละก็ขอบคุณ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ให้ตายสิ ทำไมถึงเกลือขนาดนี้วะเนี่ย 5/5 เลย แม่เจ้า